สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะพามาดูการทำแช่อิ่มผลไม้นั่นก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ติดตามครับ เพื่อนๆนี่วิธีการทำขั้นแรกก็ทำยังไงครับ
ขั้นแรกไปเด็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่มา
ครับ
เด็ดขั้วออกล้างน้ำให้สะอาด
ต้องล้างน้ำสะอาดเลยนะเพื่อนๆแล้วเสร็จแล้วทำอะไรครับ
จ้ะ แล้วก็ เอาเกลือไปใส่หม้อหรือกะละมังแล้วเอาน้ำใส่ไว้แล้วก็เอาเนี่ยผ่าซีกแช่ลงไป
แช่ลงไป
แคะเม็ดออก
เอาเม็ดออก
แล้วก็ไปแช่เกลือไว้1 คืนแช่น้ำเกลือนะ1คืน
แช่เกลือ ครับ1 คืน
แล้วตื่นเช้ามาก็ส่งให้สะเด็ดน้ำแบบเนี้ย
อ๋อไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างน้ำอีกแล้ว
อ้าว โอเคครับ
แล้วก็ไปต้มน้ำตาล
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำไงต่อ
ต้มน้ำตาล
ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้มน้ำนะครับให้เดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับใช้น้ำตาลทรายขาวสีจะได้สวยนะครับ ใส่นะต้มลงไปนะจนให้น้ำตาลเนี่ยออกเป็นสีเหลืองๆนะครับเราต้มน้ำพอน้ำมันเดือดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็เป็นออกสีเหลืองๆแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยให้น้ำเย็นนะครับน้ำตาลมันเย็น เสร็จแล้วทำไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็
พอน้ำตาลเย็นแล้วทำไงต่อ
เอาน้ำตาลที่เย็นแล้วลงไปใส่ในนี้ที่เราเตรียมไว้
พอน้ำตาลเย็นแล้วเราก็ใส่ไอ้นี่เลยฮะ
ใส่นี่ลงไป
มะม่วงหาวมะนาวโห่นะต้องใส่ตอนที่มันเย็นก่อนนะครับ
ใช่
คุณสมบัติของนี่สรรพคุณนี่อย่างดีเลยนะฮะลดความอ้วนได้ด้วยนะครับนี่เราก็เคี่ยวน้ำตาล แล้วก็ตอนนี้น้ำตาลเนี่ยเราปล่อยให้น้ำตาลมันจะทำไงฮะ
เย็นเรียบร้อยแล้ว
ให้มันเย็นก่อน พอเย็นเสร็จเรียบร้อย
ก็ใส่
นะครับเราก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่หิ้วนะฮะใส่ลงไปเลย
ลงไป
นะครับนี่
อย่าหิ้วหลาย
ใส่ลงไปเลยนะครับตามต้องการนี่นะสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะลดความอ้วนชะลอวัยด้วยนะลดริ้วรอยด้วยนะกินบ่อยๆแล้วดีนะครับนี่พอแช่ไว้เนี่ยเราแช่ไว้ประมาณเท่าไหร่
1 คืนค่ะ
แช่ไว้ประมาณ1 คืนแล้วรุ่งเช้า
ก็ลองชิมดู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เสร็จขั้น
นี่ได้คืนหนึ่งแล้วก็เราก็ตักใส่โหลเดี๋ยวเราจะตักใส่โหลนะนี่ได้คืนหนึ่งแล้วนะอิ่มกำลังดีไหนลองชิมหน่อยสิ
อาชิม
มันจะรสเป็นไง
ดูซิเป็นไงเปรี้ยวหวานเค็ม
ออกหวานหวาน
ออกพอดีพอดี
ตะแล่มตะแล่มนะครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่โหลนะครับแล้วก็นำไปรับประทานได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆให้มันอะไรฮะไม่ต้องเอาน้ำออกใช่ไหม
ไม่ต้องเอาน้ำออก
เราก็ทานแบบนี้ไม่ต้องเอาน้ำเชื่อมออกนะครับ กินหมดไม่หมดแล้วก็เอาแช่ไว้ในนี้นะคืนที่2ที่3
จะไปฝากเพื่อนบ้านก็ใส่กระปุกใส่ถุงใส่อะไรก็ใส่ได้เลย
จะไปฝากเพื่อนบ้านก็ใส่กระปุกใส่กระปุกอะไรใส่ไปได้นะ นี่เราก็แพ็คใส่โหลนะครับถ้าจะเป็นให้ดีหน่อยก็ใช้โหลเป็นพลาสติก ไม่ดีนะ
โหลแก้ว
ต้องเป็นโหลแก้วนะครับเพราะจะ ทำให้คุณภาพของ อาหารดีขึ้นนะครับนี่เพื่อนๆนะ และนี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านขนมไทยโบราณ มะม่วงหาวมะนาวโห่หิ้วหิ้วแช่อิ่ม ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆกิ๊บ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 ไปละไปละไปละ
อันนี้เราทำกันแบบว่าในครอบครัวเพราะเราไปได้มา
นี่ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม จ้า